มาเตือนนะครับเหรียญตัวหนึ่งที่แจก AirDrop อยู่นะตอนนี้นะครับหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับถ้าเกิดใครยังไม่รับอ่ะรีบรับเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมทำคลิปไว้นานแล้วนะเขาจะแจกทั้งหมดนะครับห้า cgar ห้า cgar ก็เท่ากับประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับสี่ดอลลาร์ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณสัก พันห้าร้อย นั่นเองนะครับผมแต่จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยหลักๆนะครับด้วยตัวเรื่องเกมเลยครับเกมมันได้กำไรดีมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับ AirDrop นะครับทำตามนี้ได้เลยนะมาแจกเหรียญทิพย์กันอีกแล้วนะฮะบอกตรงๆตัวนี้ต้องเก็บนะฮะย้ำเลยฮะว่าต้องเก็บนะครับ Crypto Guards นะครับผมเขาทำเกี่ยวกับเกมมาสองเกมแล้วรุ่งทั้งสองเกมเลยนะครับก็ต้องเก็บตัวนี้ไว้นะครับเหรียญแพงแน่นอนครับกดสตาร์ทฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการจอยนะครับ Channel Telegram นะครับผมก็จอยไปปึ๊บออกจอย Telegram Group ก็คือจอยให้หมดทั้งสามอันนะครับผมปึ๊บแล้วก็ออกปึ๊บแล้วก็จอย จากนั้นนะครับเราก็กดเช็คเรียบร้อยครับเขาจะขึ้นโค้ดลักษณะนี้นะแต่ละคนจะไม่ขึ้นไม่เหมือนกันนะเราก็พิมพ์เข้าไปฮะโอเคครับหลังจากที่เราพิมพ์อักษรที่เขาให้มานะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็จอย Telegram Group นะครับผมอันนี้เต็มนะฮะแล้วเรากดจอย AirDrop ครับ ตึงนะครับผม step นะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราจอยกรุ๊ปจอยอะไรนะครับผมเราก็จอยให้หมดฮะจากนั้นเรากด submit เลยนะครับผมเราจะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดใครจอยไปแล้วด้านบนนะครับก็กด done ไปได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเขาบอกให้ทำการ follow ทวิตนะครับแล้วก็แนบลิงก์ทวิตของตัวเองนะครับมาให้เขานะฮะเราก็กดไปที่ทวิตครับอ่านะครับจากนั้นนะครับวิธีแชร์ลิงก์ทวิตตัวเองนะครับผมให้เรากดไปที่ตรงนี้ฮะ แล้วก็กดไปที่ข้อมูลส่วนตัวครับแล้วก็กดสามจุดด้านบนตรงนี้นะครับผม แล้วก็แบ่งปันฮะ แล้วจากนั้นนะครับเราก็เลือกแชร์ไว้สักที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นลิงก์ออกมาผมขอแชร์เข้าตัวเองแล้วกันเนาะกดแชร์ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้ลิงก์ลักษณะนี้นะครับแล้วก็คัดลอกครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กลับไปที่ Telegram ปึ๊บแล้วเราก็วางซะ ปึ๊บเรียบร้อยฮะแล้วก็เสร็จฮะจากนั้นเนี่ยเขาบอกให้เราจอย Discord Server นะครับผมโอเคเราก็กดเข้าไปจอยนะฮะ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลด Discord ได้นะครับผมแล้วก็จอยให้เรียบร้อยฮะจากนั้นเนี่ยให้เราใส่ชื่อ Discord ของเรานะครับผมจากนั้นนะครับเขาให้จะให้ follow Facebook ครับกดเข้าไปจากนั้นเราแชร์ลิงก์ Facebook ตัวเองมาได้แล้วนะครับเราก็กดส่งเขาไป นี่เรียบร้อยครับผมจากนั้นนะครับเขาจะให้เราใส่นะครับ บี อี พี ยี่สิบ ของ Wallet ของเรานั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน Trust Wallet หรือ MetaMask ก็ได้นะครับวิธีเอานะครับเราก็เข้าไปที่ Trust Wallet นะครับตัว Address ของ CryptoGuards เนี่ยคิวยังหาไม่เจอนะครับไม่แน่ใจว่าเหรียญยังไม่สร้างหรือเปล่านะครับหรือว่ากำลังจะเปิดตัวกำลังเปิดพีอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่วิธีที่เรารับได้นะครับนั่นก็คือให้เราเข้าไปที่ Smart Chain ครับผมจากนั้นกด Receive ครับแล้วก็กดสำเนาครับ แล้วก็กลับมานะครับผมที่ Telegram ของเรานะครับผมแล้วก็ วางเข้าไปฮะเสร็จแล้วครับกดส่ง ปึ้งแค่นี้ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ Account ของตัวเองได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับว่าคุณเนี่ยได้รับห้า CryptoGuards นะครับผมมีลิงก์ reference นะครับแล้วก็ชื่อของคุณชื่ออะไรนะครับ Facebook คุณอะไรนะครับแล้วก็ wallet ของคุณ wallet อะไรนั่นเองแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
โอเคครับ แล้วก็จะปีใหม่แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดังมากๆเลยนั่นก็คือ
bomb crypto นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็แจกเหรียญเหมือนกันนะ แต่เขาสุ่มแจกนะครับผมทั้งหมด สามร้อย คน แล้วก็ สองร้อย คนที่ได้ top นะครับ ก็จะได้รับไปเลยเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีคนลงถึง สาม ล้านกว่าครั้งแล้วเหลืออีก สี่ วันสุดท้ายก็อย่าลืมรีบไปลงกันนะครับผม วิธีลงก็สามารถทำตามได้เลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำการ follow ทวิตเขาเข้าไปนะครับผม เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กด follow ฮะ แล้วก็กดติดตามไปได้เลยครับ แล้วกดกลับไปนะฮะ จากนั้นเราใส่ชื่อของเรานะครับ แอดอะไรก็ว่าไปนะครับผม วิธีดูชื่อนะครับ ต้องเข้าไปดูที่ทวิตเรานะ กดกลับนะครับผม เอากลับไปไกลเลยทีนี้ แล้วก็กดตรงตัวเราครับเนี่ย แอดด้านล่างนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับผม กด continue ฮะ โอเคครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำขั้นตอนที่ สอง ต่อได้เลยนะ ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาให้เราล็อกอิน Facebook ก็ล็อกอินได้เลยนะครับผม ขั้นตอนที่ สอง กดเข้าไปครับ กด follow เหมือนเดิมครับ กดติดตามครับปึ๊บ แล้วเราก็กลับมาครับ กด continue แค่นี้ครับ ก็เรียบร้อยครับ ติ๊กถูกก็ไปต่อครับ retweet ครับ กดไป แล้วเราก็เลือกตรง retweet ของเขาเนี่ยครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กด retweet ครับปึ๊บ เรียบร้อยฮะ แล้วก็กดกลับไป กลับไป แล้วก็ปิดนะครับผม กด continue ไปได้เลยนะครับ ติ๊กถูกอีกแล้วนะครับผม จากนั้น join Telegram Group ครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้ก็จะให้เราใส่ชื่อ Telegram เรานะ ถ้าเกิดใครจำได้ก็ใส่ไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครจำไม่ได้เนี่ยก็เข้าคล้ายๆตัวของทวิตได้เลยนะครับผม กด continue ไปเลยครับ จากนั้นเนี่ยก็ subscribe นะครับ channel ของ bomb crypto นะ join now ครับ มันก็จะเด้งไปที่ Telegram นะครับ แล้วก็ join ไปเลยนะครับผม แล้วก็กลับนะฮะปึ๊บแล้วกด continue ครับ ก็ไม่ยากนะครับผม ต่อมาครับ join Telegram Group ครับ อ่า กดเข้าไปนะครับ ชื่อเราชื่ออะไรครับ กด continue ฮะ เรียบร้อยฮะ join Discord อันนี้ใครยังไม่โหลดก็ไปโหลดนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมทำการสมัครสมาชิกก่อนนะ โอเค ถ้าใครยังไม่มีแนะนำนะครับ ให้ทำการลงทะเบียนด้วยเบอร์นะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วกดตอบรับคำชวนนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ไม่ดีกว่านะครับ กดกลับไปที่เรามานะครับ ผมกด continue ครับ แล้วเราก็ทำการล็อกอินอีกครั้งหนึ่งครับผม เรียบร้อยนะครับ เราทำการเรียบร้อยแล้วเรากดอนุญาตครับ ปิ้งก็จะกลายเป็นติ๊กถูกนะครับ จอย Discord ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ผมกดกด continue ไปได้เลยนะครับ ผมกดเข้าไปที่จอยก่อนนะ แล้วก็ตอบรับคำชวนนะครับผมปึ๊บโอเคนะครับผม แล้วเราก็กลับไปที่หน้าเดิมนะ แล้วกด continue ไปได้เลยนะครับ ติ๊กถูกอีกแล้วนะครับผม ต่อมานะครับ เขาจะให้ทำการ subscribe YouTube นะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ไปกดติดตามได้เลยนะ อันด้านบนเนี่ยครับ reference friend เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาว่ากันนะครับ อันด้านล่างเนี่ยเราต้องใส่กระเป๋า บี พี ยี่สิบ นะ ในการที่เขาจะแจกเหรียญให้เข้ากระเป๋าเรานั่นเองนะครับผม ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเขาก็จะโอนตังเข้ากระเป๋าเราไม่ได้นะฮะ เราก็เข้าไปที่ Trust Wallet นะครับผม ก็ปลดล็อกนะครับ จากนั้นเนี่ยเราไปเลือกที่ Smart Chain นะครับ แล้วกด Receive ครับ แล้วกดสำเนาฮะ จากนั้นเนี่ยก็เอาเลขตัวนี้เนี่ยมาวางครับ ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ กด continue ไปได้เลย ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครรู้ address เนี่ยก็สามารถเอา address ของ bomb crypto add ไปใน Trust Wallet ได้นะครับ เวลามีเหรียญเข้ามาเนี่ยจะได้เห็นนะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ reference มาแล้วนะครับ เราก็สามารถคัดลอกตัว reference ตัวนี้ส่งให้เพื่อนต่อเนี่ยได้ลุ้นรับเหรียญเพิ่มนั่นเองนะครับผม โอเคไหม